อยู่ใกล้กับตะขาบเลย จับดีๆนะ ไปหาดูต่อ อยู่ตรงทางรถเครื่องด้วย อ้วนด้วยสงสัยจะมีไข่ โอ้ยไข่เต็มท้องครับดูเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้ เจอกันแล้วนะครับ มันแอบเนียนมากเลยดูดิ เนี่ย นี่
แล้วก็มาดูของปันกัน นี่ค่ะ
อุ้ย เยอะอยู่นะ
สวัสดีค่ะพี่พี่ FC ทุกคนวันนี้ที่บ้านปันฝนตกหนักนะคะ แล้วเขาก็ตกช่วงเย็นพอดี ปันก็เลยออกมาจับอึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ชาวบ้านก็ออกมาจับกันหลายคนแล้วเหมือนกัน วันนี้ปันก็มากับแม่นะ แต่ว่าปันไม่ได้จับแถวบ้านปันนะคะ มันจะไปจับที่อื่น เอาเราเยอะผ่านไป สงสัยแม่กับน้องยังตามมาไม่ได้นะคะเมื่อกี้จับอึ่งไง เดี๋ยวปันกับตากล้องก็จะขับไปข้างทางเรื่อยๆ เดี๋ยวเจอเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ชมกันค่ะ ไปกันเลย ทุกคนไปมาเจออึ่งแล้วนะคะแต่เป็นอึ่งปากขวดก่อนหน้านี้ปันมาระหว่างทางมันก็เจอไปเยอะนะ เนี่ยแล้วปันก็มาเจอจุดเนี้ยทุกคนดูดิ
อุ้ยสามตัว
เนี่ยเนี่ย
นี่ตัวอันนี้อันนี้ก่อน
นี่นะดู
เฮ้ยจับก่อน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 
นี่ทุกคน
เออ
หนึ่งเร็ว
นี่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 
ตากล้องมา
เมื่อกี้มันโดนไปไหน
นี่
ไหนอีก
นี่นี่นี่เดี๋ยวไปไหนละ
ไหนวะนั่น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 
นี่ไง
เออ มีปะมีปะมีปะหาดูดิ ไฟก็อ่อนด้วย หาหาหา เก่งไหม
ไม่เจอแล้ว
อืม นี่นะครับ ก็เวลาจับอึ่งก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ช่วงนี้อึ่งก็ออกตะขาบก็ออกเหมือนกัน ก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้าบูท เพื่อป้องกันแมลงกัดต่อยด้วยนะครับ อุ้ย ทุกคน คางคกตัวอ้วนมาก ดูดิ สงสัยกินแมงเม่าเยอะ
<laughs> อ้วนมาก
เนอะอ้วนจริงๆโอ้โหดูดิ อาหารเต็ม นี่เจอแล้วเจอแล้ว มีไหมดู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 อาจจะมีอีกไหม เอา เอา เอาจับเลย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 
เจอแล้ว เดี๋ยวเราเจอไว้ตรงนี้
นี่อีกเมื่อกี้เจออีกตรงไหน
เนี่ยสองตัว
เฮ้ยสองตัวอุ้ย สองตัวเลย โบ๊ะ
นี่
อึ่งปากขวดไอ้นี่ปากเนี่ย นี่ตัวหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้กับตะขาบเลย จับดีๆนะ ไปหาดูต่อ ใช่ นะ โอ้ ไปหาดูต่อเพื่อเจออีก
เพื่อตายต้องเดียวนะ
เออมันเพิ่งออก ทุกคนปันเดินผ่านนะครับ ดู เดินข้ามไปเฉยเลย เนี่ย
หลบซะเนียนเลย
เออ ท้องป่องเลยตัวเนี้ย มัน ไหนเมื่อกี้
โอ้โหจับไปหมดแล้วบอกว่ามันแอบอยู่ในป่า
ไหนเมื่อกี้ปันเจอไหน
นี่ไง
อันนี้ตัวหนึ่ง
นี่
เออแล้วอีกตัวไง
นี่ตัวใหญ่มาก
อีกตัวนึงไหน
อยู่นี่ค่ะ
ไหนอุ้ยเออนั่นน่ะ เออ นี่นะครับบรรยากาศหาอึ่งในป่ายาง โอ้ได้เยอะเลยอ่ะพี่
นิดหน่อย
หาอึ่งในป่ายางนะฮะ ไหนไหนไหน นี่ โอ้ เยอะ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  เจอตัวหนึ่งนะครับแต่เป็นอึ่งยางเนี่ย ไหนวะยังไง อุ้ยหนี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  เกือบไม่ทัน
ตามมันรู้มองเชียร์ ก็ระเบิด
สองตัว โอ้ นี่ฮะ เจอกันแล้วนะครับ มันแอบเนียนมากเลยดูดิ เนี่ย นี่ หายากอยู่เหมือนกันนะครับ แอบเนียนเลย ดูนะครับนี่ตัวเงี้ย หลบอย่างเงี้ย เกือบไม่เจอเลยนี่เดินหลายรอบแล้วนะครับเนี่ย นี่เจอแล้วครับ ไอ้ยาตัวนึง
พี่ได้เยอะจังเลย อารุณได้เต็มเลยอะ พี่
นี่ตัวนึงครับ นี่อีกแล้วนี่เจออีกแล้วด้วยนี่ อ๋อ เอาเพิ่งออกมาหรือไงเนี่ยนู่นตัวหนึ่ง นี่ สองตัวเลยนะครับ หาดูต่อมีอีกเปล่า อันนี้เขียดไปแล้ว วิมีแอบอยู่ตรงป่าด้วย นี่ ชึบ ดูครับ มันจะมีไข่ด้วยเนี่ย นี่ อึ่งหยาอุ้ย อึ่งลายนะครับ อ๋อ แอบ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  ไกลกันเลยอุ้ยเอา หนีหนีหนี โอ้ยเกือบไม่เห็นนะครับนี่อยู่ตรงใบไม้เลย เนียนจัด เห็นไหมครับเห็นแต่ไกลเลยตัวเนี้ย ตัวใหญ่เลยอ่ะ อยู่ตรง ทางรถเครื่องเลย อ้วนด้วยสงสัยจะมีไข่ โอ้ยไข่เต็มท้องครับดูเนี่ย เห็นไหมครับ โอ้
ทุกคนตอนนี้ปันก็กลับมาถึงบ้านแล้วเรามาดูของตากล้องกันค่ะ ว่าเขาจะได้กี่ตัว
แค่นี้แหละ
อุ้ยแล้วก็มีแต่อึ่งปลาขวดเนาะ
เออ
อันนี้เราก็เอามานะคะ ตัวเล็กตัวน้อยปันกะว่าจะมาปล่อยที่สระของปันเองเนี่ยอันเนี้ยตัวเล็กอยู่เดี๋ยวเราค่อยปล่อยนะคะ แยกออกไว้ก่อน มันเล็ก
ตัวเล็กแยกไว้ใช่ไหม
ให้มันได้โตบ้าง แล้วก็มาดูของปันกัน นี่ค่ะ
อุ้ย เยอะอยู่นะ ของปันเยอะอยู่นะ
ของปันเยอะ
เออ
ก็ทุกคนวันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ ได้จับอึ่งสักทีนะคะ นี่แบบนี้เขาเรียกว่าอึ่งปลาขวดค่ะ เอาตัวใหญ่แล้วกันนี่อึ่งปลาขวดจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาว่าจับง่าย ส่วนตัวนี้เขาจะเป็นอึ่งยางค่ะ เนี่ยเห็นไหมเขาชอบโดดเนี่ยอึ่งยางกับอึ่งปัดขวด นี่ค่ะ ตัวเนี้ยเวลาจับแล้วจะมียางของเขาเขาจะปล่อยออกมานะคะ เราจึงต้องใส่ถุงมือจับ เนี่ยตัวนี้อ้วนมากไข่เต็มท้องเลยนะคะ
เออใช่
เนี่ย นี่ไข่เต็มท้องเลย ทุกคนก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่ สวัสดีค่ะ